สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผมก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ FC หรือว่าพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคอมเมนต์ไหนผมไม่ได้ตอบนะครับหรือว่าตอบช้านะครับผมต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับพี่ๆนะครับผมก็ตอบไม่ทันนะครับพี่ๆถ้าเกิดเป็นพี่ๆในช่องทาง YouTube ผมก็อาจจะตอบไม่ทันเพราะว่าถ้าตอบแล้วผมก็ต้องกลับไปเยี่ยมพี่ๆ FC นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับคือช่วงนี้ นะครับเครื่องสำรองผมพังนะครับผมรอเดี๋ยวผมซ่อมเครื่องสำรองเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะตามไปดูพี่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมเนาะก็อย่างที่บอกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับ ไม่ทิ้งกันนะครับผมไม่ทิ้งกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับเครื่องผมมันพังนะครับเครื่องสำรองผมนะครับมีแค่เครื่องเดียวนะครับเครื่องเดียวก็ไหนจะลงคลิปอัดคลิปแล้วก็แต่งคลิปนะครับแล้วก็ คุยเรื่องงานด้วยนะครับพี่ๆต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ สำหรับแนวทางนะครับผมแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก็มาพบกับ แอดหลองนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่29เดือน4 2565นะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตร มัด สูตรเม็ดเดียวเอาผมเขียน สูตรเม็ดรวมนะครับเขียนผิดนะครับพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเนาะผมจะเขียนสูตรเม็ดเดียวนะครับอันนี้สูตรเม็ดรวมนะครับไม่เป็นไรเนาะเม็ดรวม4นอยนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับฮานอย เมื่อวานนี้แบบ เสียแบบยังไงนะพี่ๆคือไม่มาเลยนะครับพี่ๆมาแค่ตัวเด่นเองนะครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับเมื่อวานนี้มีพี่ๆ FC เข้ามารับชมเยอะเลยนะครับในโค้งสุดท้าย ก็มาอยู่แต่ว่าไม่มาในตัวเน้นนะครับพี่ๆ สูตรเม็ดเดียวนะครับสูตรเม็ดเดียวนี่มาแค่ตัวเด่นนะครับพี่ๆเด่น0นะครับ เน้นไปในรอบปกติก็มาแต่ว่ามาในตัวเด่น0นะครับ8นี่ไม่มาเลยนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้8ไม่มาเลยต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับผม สำหรับ VIP ก็ไม่มี0นะครับ0มาแค่2นอยนะครับก็คือรอบเฉพาะกิจแล้วก็รอบปกติที่ผมเน้นให้นะครับถ้าเกิดใครตาม0กับ8ในรอบปกติก็น่าจะเข้า0อยู่นะครับผมเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับ ไม่ปลื้มเลยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้นะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับผมก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับพี่ๆ ตัวเด่นวันนี้ผมให้ไปที่เลข2แล้วก็6นะครับผม สายวิ่งสายลูด ผมฟันไปที่6นะครับพี่ๆ ฟันไปที่6นะครับ สำหรับ6ก็จะมี60 61 62 63 64 65 66 67 68 แล้วก็ 69 นะครับพี่ๆ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับสำหรับสูตรเม็ดเดียววันนี้ผมเน้นให้ไปในรอบพิเศษนะครับผม วันนี้ถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ลองพิจารณารอบเฉพาะกิจ รอบปกติแล้วก็ VIP นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมแนวทางที่ผมจะเน้นให้สลับคู่ตัวเด่นนะครับผม ความลำบากของเราก็คือได้ตัวเด่นมาแล้ว ก็จะเป็นในตัวเน้นนะครับพี่ๆสำหรับเด่น 6 วิ่งรูดที่ 6 นะครับ 60 นะครับ 62 63 67 แล้วก็ 69 นะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับที่ผมเน้นให้นะครับ 60 62 63 67 69 นะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับพี่ๆหลักร้อยผมให้ไปที่เลข0นะครับผมก็จะเป็น 060 069 นะครับผม นี่เลยก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับพี่ๆถ้าใครยังไม่ชอบก็ไม่ต้องตามผมได้นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้สูตรเม็ดเดียวก็มาแค่ตัวเด่นนะครับวันนี้ถ้าใครไม่ชอบ 6 ก็ลองพิจารณาในเด่นที่ 2 ได้นะครับเน้นเป็นในรอบพิเศษนะครับพี่ๆ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ทิ้งท้ายนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลานะครับลงช้าลงเร็วบ้างนะครับก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ